ซื้อรถไปอย่าเอาไปซ่อมนะถ้าเอาไปซ่อมนี่ไอ้เสมโกรธตายเลยนะออกรถไปนะเอาไปซ่อมนั่นซ่อมนั่นซ่อมนี่รถไม่ได้ขับจ่ายแต่ค่างวดนะจ่ายค่างวดยังไม่พอซ่อมอีกนะเบ็ดเสร็จเดือนละหมื่น20,000ถ้าเอาไปซ่อมนั้นเอามาคืนเลยไม่ขายไอ้เสมโกรธตายเลยเอาไปต้องไปใช้งานเอาไปต้องเอาไปทำมาหากิน เอาไปต้องใช้งานได้จริงและที่สำคัญไม่ต้องซ่อมผ่อน 1,500 บาทพอนี่ <laughs> New นิสสันอัลเมร่าปี 2019 นะรถดีรถสวยซื้อไปไม่ต้องซ่อมซื้อไปใช้งานอย่างเดียวชุดแต่งรอบคันวัยรุ่นเอ๋ยเกียร์ออโต้ฟรีดาวน์ นะโอ้โหโคตรสวยเลยวัยรุ่นไมล์หลักหมื่นกิโลเมตร นะเครื่อง 1.2 แรงประหยัดน้ำมันไมล์ 40,000 กิโลเมตรนะจ๊ะนะล้อแม็กรมควันดำชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน มาดูห้องเครื่อง เครื่องเดิมๆนะแผ่นเพจเดิมๆนะโอ้โหสวยๆสติกเกอร์อะไรเดิมหมดมกรถไม่เฉียวไม่ชน นะออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวต่างจังหวัดซื้อได้ทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านซื้อรถไปอย่าเอาไปซ่อมถ้าเอาไปซ่อมนั้นไอ้เสียมโกรธตายเลยนะถ้าเอาไปซ่อมนั้นเอามาคืนเลยนะไม่ขายให้ รู้ไหมว่าไม่ขายให้ถ้าเอาไปใช้งานจะขายให้แต่ถ้าเอาไปซ่อมแล้วไม่ขายเอาเริ่มผ่อนกุมภาปี67 1,500 บาท 6 เดือนมีโปรโมชั่นช่วยผ่อนหลังจาก 6 เดือนไปแล้วไปผ่อน 5,000 บาทตลอดสัญญาออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า